ครั้งก็จะมีแฟนคลับมามาหามาเยี่ยม มาเจออะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจทุกครั้งครับ
เริ่มชินหรือยังคะพี่พีทออกงานคู่กับภร็รยา
ก ก็พยายามจะเคยชินมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังเกรงทุกครั้งก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งนะจริงๆครับถึงออกมาบ่อยผมคิดว่าผมมาออกอีเวนต์บ่อยกว่าแต่ก่อนมาก แต่ก็ยังก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งอยู่ดีโดยเฉพาะตอนที่สัมภาษณ์แบบนี้ครับก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งเลย
ค่ะแต่แต่ออร่าพี่พีทบอกว่าออร่าดูบอกว่า happy มากนะตอนเนี้ย
ก็ก็มีความสุขจริงๆครับก็
<laughs> ก็มีความสุขใช่ไหมคะ
ก็มีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามเดือนแล้วก็จริงๆเพิ่งเพิ่งครบรอบสามเดือนไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ
อ่า ค่ะ
เอ่อจะบอกว่า เราก็ไม่ ไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากต้องบอกอย่างนั้นครับแล้วทุกวันก็ก็มีความสุขดีคือคือผมว่ามันก็ยังเป็นภาพแบบเดิมที่ผมเจอคือเย็นนี้มันจะเป็นยังไงนะเราเราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยกลับไปวันนี้จะมีอะไรตื่นเต้นไหม แล้วก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แล้วตื่นเต้นไหมคะ
แล้วมีอะไรที่ตื่นเต้นไหมคะพี่แก้มบุ๋มคะ
เออเต้นในแต่ละ
อ่า
ว่ากลับกลับไปวันนี้เขาเขาเตรียมแผนหรือเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นกิจวัตรที่เขาทำประจำอยู่แล้วแหละครับซึ่งก็ก็สนุกดีที่รู้สึกว่าเลิกงานมาคือมันก็เครียดเนาะ
ค่ะ
part หนึ่งที่ที่เราเจอในที่ทำงานแต่กลับมามันก็ยังเป็น safe zone เป็นที่ที่รู้สึกว่ามัน relax อะเวลามาเจอน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเขาชงไปให้พี่แก้มบุ๋มแล้วบอกว่ากลับบ้านไปต้องมีเซอร์ไพรส์ทุกวันเลย
เออ
ค่ะ
เราทำเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาคะ
เราต้องเตรียมอะไรยังไง
เราก็แสดงละครให้เขาดูทุกวัน
ว้ายเป็นละครคุณธรรมเนาะ
เป็นละครคุณธรรม
เออ
เช่น สมมติว่าเราขายอย่างอื่นอยู่พอเขามาเราก็เอาของเขามาขายแต่ความจริงเราไม่ได้ขายเลยทั้งชั่วโมงอะไร
ค่ะ อ่าเริ่มเอาผักชีมาข้างหน้าแป๊บหนึ่ง
โรยหน้าเข้าไปให้มันฉ่ำ
ค่ะ อืม
เขาก็สนุกเขาก็มีความสุขเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้ทำแต่เราก็เหมือนแบบ
อืม
กลับมาถ้าเราได้ยินเสียงรถเราก็จะเหมือนแบบน้องหมาเฝ้าบ้านนิดนึง พอได้ยินเสียงรถแรกปุ๊บ
อ่า
เขามาเราก็จะวิ่งแบบวิ่งตาลีตาเหลือกไปรับเขาอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้ไลฟ์อยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไปรับทุกทุกวันเลยที่เวลาสามีกลับบ้าน
ทุกวันทุกวันค่ะวิ่งเหมือนหมากระดิกหางไป
ไม่ไม่ขนาดแต่ว่าแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมี
ยังไงคะ
มีแบบส่งรูปอาหารเย็นมาแบบกลับมา
อ่
อืม
สิเนี่ยเตรียมอาหารเย็นไว้ให้นะวันไหน
า
ค่ะ
วันไหนที่เตรียมเนี่ยรู้เลยจะโทรมาตามถี่มากคือกลับยังถึงยังกลับยังหิวแล้ว
พี่พีทเข้าใจไหมว่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเตรียมนานแล้วพี่พีทไม่กลับมามันบูด
อืมอุ้ย
คือมันเป็นบ่อยมากคือเตรียมให้เขาแต่มันบูดเลย
ค่ะ
เลยต้องโทรถามหน่อยว่าจะมาไหมหรือจะเอายังไงอันนี้ไม่ได้นะรู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับดึกจนอาหารบูดเลยเหรอคะพี่พีท
ก็ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ดีใจที่ทุกครั้งที่กลับมาก็ช่วงหลังเนี่ยน้องเขาเตรียมอาหารให้ครับเตรียมอาหารเย็นให้นะ
ค่ะ เขามั่นใจด้วยเสน่ห์ปลายจังหวัดเนาะ
ใช่ใช่เขาแล้วเขาก็ไม่บอกสูตรเราด้วยนะเวลาเราชมว่าอร่อยน้องเขาก็จะดีใจแล้วเราก็จะถามว่าเอามาจากไหนทำยังไงหรือซื้อที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นสำเร็จรูปไง
ไม่
<laughs>
แล้วเราก็เอามาแกะแล้วฉีกทิ้งแล้วแอบให้หมด
ค่ะ เราเป็นแม่บ้านยุคใหม่
ยุคใหม่ สำเร็จรูปมาแล้วจับย่างเขาก็จะบอกอุ๊ยอร่อยจังเลย
ยุคสำเร็จรูป เออ
ไม่ต้องมาหมักเอง
<laughs> อ๋อตอนนี้คือเปลี่ยนเนาะเป็นคู่สามีภรรยาอยู่บ้านของเราเรียกเป็นคุณสามีคุณภรรยาอย่างนี้ไหมคะคุณสามีตื่นหรือยังคุณสามีอะไรเงี้ย
ไหนไหนโชว์ทุกคนสิครับ
เฮ้ยอะไร หยิก
ยังยังก็
ไม่ค่ะหนูก็เรียกเหมือนเดิมพี่พีทอะไรเงี้ยเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
มีเรียกหวานๆกันไหมแบบที่รกที่รักอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนเดิม
ผมว่าประจำครับประจำ
ตั้งแต่วันแรก
เรียกว่าอะไรเหรอคะ
คุณภรรยาค่ะ
ตอนนี้เป็นคุณภรรยาวันหน้าจะเป็นคุณแม่ของลูกไหมคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วก็เรื่องนี้ก็ก็คุยกันหลายรอบนะ
ใกล้แล้วเนาะ ค่ะ
แล้วก็วางแผนเตรียมตัวอะไรที่ต้องทำ
อืม
ไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับก็เดี๋ยวรอฟังข่าวนิดนึงผมคิดว่าก็ก็น่าจะเป็นช่วงสิ้นปีไม่ก็ต้นปีหน้าเพราะยังไงยังอยากได้ปีงูเล็กยังยืนยันว่าอยากได้ปีงูเล็กครับ
ค่ะ
วางแผนเป็นแบบธรรมชาติหรือว่าแบบว่า
ธรรมชาติไหมคะ
ธรรมชาติไหมคะพี่ภูผา
ไม่ค่ะไม่ลองค่ะ
<laughs>
หมอเลยค่ะ
เออ
พบแพทย์เท่านั้น
ค่ะเราแพน
ในเมื่อเรามีโรงพยาบาลแล้วเราไม่ต้องลองอะไรแล้ว
อ่า
เราพบแพทย์เท่านั้นค่ะ ไม่เพราะว่าเราอะตัวเราเองอะเรารู้ว่าบางอย่างแบบเลือดเอยอะไรเอยหลายๆอย่างเรามีแบบไม่ไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราทำทางแบบ
ในใจ ค่ะ
การแพทย์ดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ตัดปัญหาในส่วนต่างๆเนี่ยอย่างไทรอยด์เราก็เป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากมีธรรมชาติเลยเดี๋ยวมันจะมาเครียดภายหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ แต่เพื่อนรอบข้างเราก็ cheer up ตลอดนะคะว่าต้องแบบมีน้องมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยว่าแต่งงานไปแล้ว
ว้าย
ใช่เหรอคะ
เพื่อนยังงงๆอยู่เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
ถ้า
โอ้พี่บุ๋มครับแบบเราอยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าทุกคนก็คงทำแล้วก็คงอยากมีทีเดียวเนาะว่าแบบอยากมีแฟนอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องสุดท้ายก็ต้องดูก่อนว่าหมอว่าเราไหวหรือเปล่าเลยอืมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากได้กี่คนดีคะ
คือจริงๆตอนแรกอะคุยกันว่าคนนึงเพิ่มมาเป็นสองคนถ้าช่วงที่เขาอารมณ์ดีไปเจอเด็กที่ไม่ดื้ออะไรก็บอกว่าอยากได้แปดคน
ค่ะ ว้ายหนูว่าทีมฟุตบอลดีกว่าค่ะสิบเอ็ดคนไปเลย
สักสักสี่คนก็ได้นะ
เอ้
หนูว่าโอ
ก็
ย
เคมันเป็นครอบครัวใหญ่ดีมันดูแบบวุ่นวายอ่ะมันดูแบบสะใจอ่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังวุ่นวายไม่พออีกเหรอครับ
มันน่าจะสนุกอ่ะมันดูคงแบบมันมีอะไรให้ดูเยอะอ่ะพี่พีท
อ่า
สองคนมันปกติอ่ะ
แต่ตอนนี้เขาหลงหลานมากต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาเจอหลานเวลาหลานมาเยี่ยมที่บ้านดีใจยิ่งกว่า
โยนทิ้งเลยทุกอย่าง
โยนทิ้งทุกอย่างใช่ครับ
เนี่ย เดี๋ยวรักเด็กมาละ
อ่าแววรักเด็ก
มันน่ารักอ่ะมันแก้มยุย
แล้วตอนตอนหลานร้องไห้ดื้อทำไง
เอากลับออกไปดิ เลี้ยงไม่ไหวละ
ค่ะ
พอหลานเริ่มตัวหนักเริ่มเริ่มเลี้ยงไม่ไหวละ
อืมแต่เรื่องนี้ก็แรงเหมือนกันที่ผมค่ะที่บอกคอมเมนต์ไงที่มาคอมเมนต์ว่าให้พี่พีทเองแบบว่าลองไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยแรงนะ
อ๋อ
เขาอาจจะเป็นปรมาจารย์ก็ได้นะคะ
เออ
ทำไมจะต้องให้เขาไปลองดูอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูต้องเป็นคนตอบค่ะปรมาจารย์หรือเปล่าเนี่ย
จริงๆพี่พีทงงไหมแบบคือแบบอยู่ดีๆก็แบบชอบมีข่าวอะไรแบบนี้เข้ามา
ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นสีสันของชีวิตเหมือนกันคือคือก็งงเหมือนกันนะบางวันก็เปิดอ่านข่าวแล้วอ้าววันนี้เป็นข่าวเราอีกแล้วเหรอแล้ววันนี้เป็นหัวข้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องที่มีคนมาคอมเมนต์เรื่องว่าอ่า มีคนอื่นมีกิ๊กไหมอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเข้าไปผมว่ามันก็มันก็ฟังดูตลกอ่ะแต่แต่คือ
เขา
ในในความรู้สึกผมคือน้องเขาก็เป็นคนที่ตอบคำถามได้ดีอ่ะคือหมายความว่าเรื่องเรื่องแบบเนี้ยผมเข้าใจว่าคนที่เขาพิมพ์มาก็ก็เป็นแบบที่เราเข้าใจเนาะคือเขาก็พิมพ์มาเพื่อยั่วเพื่อยุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาก็สามารถตอบคำถามได้ดีซึ่งผมก็ชื่นชมเขาเรื่องนี้นะจริงๆครับ
อืม ถ้าเรา
เขาตื่นเต้นไงว่าวันนี้แฟนเขาจะไปตีกับชาวเน็ตอะไรบ้าง
เออเราจะฟาดอะไรบ้างเนาะ
ทุกวัน
จริงๆก็ชอบบอก
แต่เราก็ชินแล้วเนาะพี่พีทเนาะ
ใช่ใช่ก็
ค่ะ
ก็พยายามจะชินเพราะว่า ก็ช่วงหลังไม่ต้องพูดแล้วแบบหนูใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วเพราะเขาใจเย็นเองแหละ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีใจนะที่รู้สึกว่าเขาใจเย็นขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆก็ยังอยากได้คอมเมนต์ดีๆนะหนูก็ไม่ได้อยากได้คอมเมนต์แบบลบๆมาให้เป็นแบบ
เป็น toxic ชีวิตใช่ไหม
เออมัน toxic ชีวิตนะมันรู้สึกว่าแบบทุกอย่างในชีวิตมันเครียดอยู่แล้วไม่ว่าเรื่องเหตุการณ์อะไรเราพยายามส่งพลังบวกแต่ว่าพอได้พลังลบมาหนูก็รู้สึกว่าแบบ มันมันไม่โอเคอะไรเงี้ยก็ยังอยากได้แบบคอมเมนต์ดีๆไม่ได้อยากอยากไปตีกับใครไม่ได้อยากแบบแสดงกิริยาที่แบบว่าดูไม่แบบไม่น่ารักออกไปอะไรเงี้ยอืมก็เลยพยายามตอบคอมเมนต์ให้มันแบบติดตลกทั้งๆที่ความจริงอะถามว่าบางทีหนูโกรธไหมหนูก็โกรธนะเพราะว่าแบบเอ้ยอยู่ดีๆมาว่าเราทำไมอะไรเงี้ยเป็นใครใครก็โกรธอะไรเงี้ย
การสร้างแบบว่าปัญหาให้ครอบครัวเนาะเหมือนระหว่างมันแตกแยกเราด้วย
มันรู้สึกว่า มันเป็นการเมนชี้นำให้คนคิดหรือคอยตามไปแบบนั้นอะไรเงี้ยถ้าถามว่ามันกระทบกับชีวิตคู่หนูไหมอะไรเงี้ยพี่พีเขาเป็นคนไม่ได้แบบมานั่งสนใจกับคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยค่ะอืมคนมันจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวมันไม่ได้อยู่ที่คอมเมนต์
แล้วเราจัดการความรู้สึกเราอย่างไรบ้างเวลาแบบมีคอมเมนต์ที่แบบไม่ค่อยดีมา
เราก็เราก็พูดกลับแหละแต่ว่าก็พูดกลับไปในแบบให้มันไม่ได้ดูแบบว่าเป็นแบบเครียดเกินไปเพราะว่าคนที่เขาส่งพลังบวกให้เราอย่างเงี้ยพอเราพลังลบออกไปอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็จะเครียดแล้วเขาก็จะไม่มีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราสู้แบบตอบแบบตลกตลกออกไปอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ว่าหลังๆบางทีอย่างแบบมีเอ่อคลิปที่แบบทำมาแบบ ชี้นำให้คนมองเราแบบว่าเราเป็นคนขี้วีนิสัยนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบมาหากินกับแบบ เราอะไรเงี้ยอันเนี้ย น่าจะโดนหมายส่งไป
เออ
อันเนี้ยน่าจะส่งเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นเป็นที่รับจบของชาวเน็ตมากเกินไปแล้วบางที
ฟ้องแน่
อันเนี้ยส่งหมายแน่ๆอันเนี้ยส่ง
ไปเยอะยังคะส่งหมายไปเยอะยังคะ
อันเนี้ยให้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 คนดำเนินการให้อยู่ค่ะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่แบบ เมนต์มาแบบพื้นฐานเกิดมาด้วยด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเมนต์แบบคอมคอมเมนต์แย่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็น่าจะต้องส่งบ้างเพื่อที่ว่าคนเรามันจะพิมพ์อะไรแย่ๆอย่างนี้ลงไปแบบได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยความรู้สึก
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
จริงๆเพราะว่ามันคือการป้องกันตัวในระดับหนึ่งที่แบบไม่ได้ให้เราแสดงกิริยาบางอย่างออกไปแต่ว่าใช้กฎหมายหรือสิ่งที่มีอยู่ให้มันเป็นประโยชน์ นั่นแหละ
แล้วแล้วพี่แก้มบุ๋มโกรธไหมเวลาที่แบบมีคอมเมนต์แนวนี้ออกมาเยอะๆอะไร
โกรธไหมหรอเราก็บางทีเราก็มองว่าแบบเราเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอว่าแบบทำไมอ่ะคืออย่าง มติเราแบบเช่นเรื่องเสียงเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังหรือข้างหลังหรือว่าเออเราแข็งกระด้างแต่เขาใครจะรู้ว่าเวลาเราอยู่กับแฟนเราหรือว่าอยู่กับคนรักเราอ่ะเราแสดงกิริยาแบบไหนออกมาอะไรเงี้ยเขา เขาก็ไม่รู้ทั้งหมดในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราอะไรเงี้ยเห็นเรา part หน้าที่แบบอยู่หน้ากล้องแล้วเราเราอาจจะไม่ได้อยากแบบหวานแหววโชว์มากเกินไปเพราะว่าแบบเด็กดูเยอะหรือเปล่าหรือเราไม่รู้ว่าคนที่ดูอ่ะอายุเท่าไหร่เป็นยังไงหรือว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นอะไรคือมาตัดสินคนแค่แบบแค่ช่วงเวลาที่ดูแค่นี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึก มันก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะเพราะว่า หนึ่งคอมเมนต์หรือสองคอมเมนต์หรือว่าสิบคอมเมนต์ที่เมนต์ถึงเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนคนนึงมันเสียความรู้สึกได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วคอมเมนต์แบบไหนที่จะเราจะไม่ยอมแน่ๆแบบ ไม่ยอม
ที่แบบว่าเราจะหมายสารถึงหน้าบ้านเลย
แล้วแต่อารมณ์ใครโชคดีแจ็คพอตก็คนนั้นแหละ
เอ
พี่พีถึงกับขั้นหัวเราะยังไง
อ แล้วแต่ผู้โชคดีใช่ไหมคะพี่พีท
แล้วแต่ผู้โชคดีแล้วคราวนี้ขอจองสันบ่าย
เออเท่านั้น
เช้าไม่ไป
มีความเห็นยังไงบ้างคะถึงขั้น
คือแต่อย่างที่บอกอะครับว่าผมรู้สึกว่าน้องเขาใจเย็นมากขึ้นเยอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะ มันก็จะมีการเถียงกันต่อปากต่อคำกันอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะมีโมโหบ้างต่อหน้าไลฟ์แต่ทุกวันเนี้ยถ้าใครติดตามเราจริงๆนะจะเห็นว่าน้องเขาอะไม่ค่อยโมโหแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้วีนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งที่เขาโตขึ้นจริงๆแล้วสามารถ เหมือนกับดูแลตัวเองควบคุมไลฟ์ของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหนูใส่แหวนพี่พีชอยู่ไงคะถ้าหนูถอดแหวนเมื่อไหร่ก็ไม่แน่
เออ
เออ อ่ะอ่ะพี่พี่พีทพี่ก็บอกขอย้อนไปเรื่องโลกนิดนึงเหมือนก่อนหน้านี้แบบมีการเถียงกันเรื่องผู้ชายผู้หญิงจะเอาเพศไหน
ครับ
ที่ไปเยี่ยมธัญญา เออ
อ๋อใช่ใช่ก็ก็คือพอดีน้องธัญญามาคลอดที่โรงพยาบาลผมก็ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้องจะได้เล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้คิดหรือยัง เรื่องเพศ
ก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายดีคือจริงๆอ่ะถ้าโดยที่ผมเข้าใจเองนะผมว่าน้องเขาอยากได้ลูกผู้หญิงก่อน แต่ผมก็รู้สึกว่าก็ในในครอบครัวก็ยังไม่มีลูกผู้ชายเลยเพราะว่าลูกพี่สาวก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยว่าถ้าได้ลูกชายก่อนก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้มาเล่นกันแต่ผมว่าสุดท้ายผมขึ้นอยู่กับน้องเขา
เออ
งั้นก็แฝดชายหญิงเนาะพี่บุ๋มยังไงดี
แล้วแกหมุก เออแฟดไปเลย
ใช่
แฝดชายหญิงได้ไหม
ไหมหรือยังไง
เออจบจบ
สองคู่
สอง
อ่
ฮะ
คู่
าแฝดหญิงแฝดชาย
ชายหญิงสองคู่
ให้ยิงสองคู่
เออ
ทำได้ไหม
ทำได้ไหมพี่พีท
ขอตรงนี้เลย
เออ
เออ ทำได้ไหมขอออกสื่อ
หนูขอขอลูกสี่คน
ลูกสี่คนดูไหวไหมล่ะคะ
ใช่ไปทำบ้านเพื่อหนูไหว
เออ
อ่ะถ้าหนูไหว
พี่ดูนะ
ก็ได้อะไรที่หนูไหวเขาได้อยู่แล้วค่ะหนู
จำไว้เลยนะคะขอสี่คน
เออ รอเลย
พี่พีทคืนนี้เริ่มเลย
เอาให้จริงนะ
เอา
ไม่เอาวิทยาศาสตร์ค่ะ
รอเลยไป
ทำบ้านเปลี่ยนแผนบ้านเลยเอาสี่คน
แต่แต่บ้านที่ที่ทำก็จริง ๆ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ
สี่คนค่ะ
ทำห้องลูกเพิ่มไงคะ
ใช่ใช่สี่คนได้ครับ
ทำเพิ่ม
ทำห้องเพิ่ม
ทำทำห้องเพิ่มได้ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ปลายปีนี้เนาะเริ่ม
มีความสุขละ
ปลายปีนี้
แล้วมันจะมีรูเล็กยังไงสี่คนอะ
ปลายปีนี้ใช่ครับ ไม่ก็ก็อาจจะต้องเว้นครับ ผมคิดว่าถ้าคู่แรกสามารถได้แฝดจริง ๆ นะถ้าได้แฝดจริงก็ ผมว่าอาจจะห่างกันสักสองปีได้ หมายถึงว่าอีกสองคนอาจจะตามมา
นี่ลูกอายุเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบตามที่ผมมาดันดาไปเลย
เออ
ก็ก็ผมว่า
แฝดชายหญิงหรือว่าแฝดทีละคู่แบบหญิงหญิงชายชาย
อยากได้ชายหญิงชายหญิง
อ๋อชายหญิง
อ่า
เขาจะได้เชื่อมระหว่างคู่ไง
อืมแต่แต่จริง ๆ ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องก็ต้องปรึกษาแพทย์ต่อครับว่าว่าเราจะได้ตามแผนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าจะไหวหรือเปล่า
แต่ว่าจริง ๆ ก็อยากได้อย่างน้อยก็ต้องมีผู้ชายและผู้หญิงคิดอย่างนั้นครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ